เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยสำหรับทุกวันอาทิตย์แบบนี้ครับเราก็มีเกมมือถือที่ออกใหม่มาแนะนำกันเป็นประจำนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รวบรวมเกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะมาแนะนำกันแบบจัดเต็มถึง10เกมด้วยกันครับใครที่กำลังอยากอัปเดตเกมมือถือใหม่ๆหรือกำลังมองหาเกมใหม่เล่นกันอยู่เนี่ยมาดูกันเลยครับว่าจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นกันบ้างแล้วก่อนจะไปรับชมคลิปครับก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Ezetta Prophecy ใครที่หาเกมใช้ความคิดบวกกับภาพที่สวยนิบเนียบครับต้องมาลองดูเกมนี้กันเลยครับนี่คือเกมมือถือแบบ Strategy นะที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเกมหนึ่งครับเพราะว่าเขารวมหลายแนวเกมเอาไว้ภายในเกมเดียวกันทั้งหมดเลยรวมไปถึงการฟาร์มทรัพยากรแบบ idle ด้วยโดยการเล่นของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นการจัดทีมแบบโง่ๆทื่อๆนะแต่จะมีในการใส่เรื่องของการทำ combo ธาตุครับและมีการเล่นเชิงแก้ไขปริศนามาไว้ภายในเกมนี้ด้วยสนุกเอาเรื่องเหมือนกันครับระบบต่างๆก็ครบครันกันดีที่สำคัญนะภาพเนี่ยสวยจริงๆเอฟเฟกต์จัดเต็มกราฟิกเนี่ยดูดีขนาดต่อสู้ครับถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจต้องเก็บไปไว้ใน list อีกเกมหนึ่งครับ เกมต่อไป PAYDAY Crime War เกม Co-op PVP Shooter ครับรวมทีมปล้นธนาคารนะสงครามระหว่างตำรวจและโจรครับซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมดังบน PC มาก่อนนั่นเองจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นพอสมควรครับให้การบู๊แบบมือถือง่ายยิ่งขึ้นภายในเกมจะเล่นทั้งหมด4คนครับสามารถชวนเพื่อนมาตั้งตีกันได้ซึ่งรูปแบบ gameplay นั้นเข้าใจได้ไม่ยากครับวางแผนแล้วก็เข้าไปทำภารกิจที่กำหนดไม่เกิน10นาทีก็จบแมตช์กันได้แล้วส่วนงานภาพกราฟิกผมว่าค่อนข้างผ่านเลยสวยใช้ได้ครับปรับความลื่นได้ถึง90 fps เล่นกันได้แบบลื่นๆกันเลยทีเดียวปืนอะไรต่างๆหรืออาวุธพวกนี้ครับก็สามารถปรับแต่งยิงได้แรงยิงได้มันครับพวกแฟชั่นหน้ากากก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้เช่นเดียวกันนะที่สามารถถอดปรับเปลี่ยนกันได้เอาเป็นว่าแฟนเกมของ PAYDAY เนี่ยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ มากันที่เกม Mystic Abyss: Lost Sea Area เกม 3D Open World Survival ครับที่จะพาเราเข้าไปเอาชีวิตรอดในวันหายนะใต้มหาสมุทรกันครับธีมเกมเนี่ยจะมาของโลกหลังหายนะนะที่ทุกอย่างจมอยู่ใต้บาดาลทั้งหมดครับผู้เล่นจะได้ออกสำรวจพื้นที่ต่างๆประหนึ่งเป็นนักประดาน้ำยังไงอย่างนั้นเลยออกหาทรัพยากรมาครับของสร้างที่อยู่อาศัยเกมนี้มีให้บู๊กับพวกสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์กันเพียบนะซึ่งเมื่อเราเล่นไปถึงเลเวล 13 แล้วเนี่ยจะสามารถเลือกอาชีพกันได้ครับจากทั้งหมด4อาชีพด้วยกันมี skill ให้กดใช้ท่าไม้ตายประจำตัวของแต่ละอาชีพกันได้ส่วนระบบอื่นค่อนข้างดีเลยเช่นการตกปลาทำอาหารครับของสร้างบ้านนะสัตว์เลี้ยงหรือแฟชั่น costume ก็มีกันมาครบถ้วนครับเป็นเกมที่ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจภาพสวยกันด้วยงานดีแบบนี้ครับมือถือเตรียมร้อนกันไว้ได้เลยครับ มาดูกันต่อกับเกม Kaminagashijima เกมมือถือแอคชั่นเอาชีวิตรอดอีกแล้วครับที่จะมาในธีมแบบสยองขวัญแบบ 4v1 นั่นเองซึ่งเป็นเกมแนว Multiplayer Horror ครับคล้ายๆกับพวก Dead by Daylight ครับที่ภายในเกมจะให้เราเป็นฝ่ายไล่ล่าและก็เป็นผู้ตั้งรับแบบถูกล่าครับซึ่งธีมเกมของเขาจะมาแบบผีญี่ปุ่นนะบางคนก็บอกว่านี่มัน Dead by Daylight เวอร์ชันญี่ปุ่นกันชัดๆเลยแต่ว่ากิมมิคของเขาจะมีความน่ารักสิมากกว่าครับทั้งนี้เกมแนวนี้ก็ถือว่าทำออกมาค่อนข้างเยอะนะแต่จะมีการปรับเปลี่ยนตรงธีมเกมเล็กน้อยครับบรรยากาศอื่นๆก็คล้ายๆกันนะเอาเป็นว่าใครที่อยากได้เกมแปลกใหม่ครับสไตล์วิ่งหนีผีแล้วก็ลองเก็บเกมนี้ไว้พิจารณากันดูละกันครับ มาต่อกันที่เกม Closer RT เกมแอคชั่นจาก IP ดังอย่าง Closer นั่นเองครับซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมาในธีมโลกอนาคตให้เราจัดทีม 5 ตัวละครออกต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดต่างมิติตัวเกมมาพร้อมกับกราฟิกลายเส้นการ์ตูนญี่ปุ่นสวยงามน่าเล่นมากๆจัดเต็มเรื่องของ gameplay ที่ลื่นไหลครับ เอฟเฟกต์ skill อลังการงานสร้างบวกกับมีฉาก cutscene ท่าไม้ตายเท่ๆให้ได้ดูกันด้วยถ้าชอบสไตล์อนิเมะบอกได้เลยว่าถูกใจแน่นอนส่วนระบบการเล่นเนี่ยมาตามแบบฉบับของเกมแนวนี้ครับใส่กันมาครบถ้วนโดยรวมงานดีน่าโดนมากอีกเกมหนึ่งกันเลยทีเดียวครับ จัดกันต่อด้วยเกม Tale of Dragon เกมมือถือ MMORPG ครับที่พาเราเข้าไปผจญภัยในโลกแฟนตาซีกัน เป็นเกมแนว MMO สไตล์น่ารักน่ารักครับที่ระบบต่างๆจัดกันมาครบ ทั้งสัตว์เลี้ยงคู่ใจ การต่อสู้แบบเรียลไทม์ การรวมทีมกับผู้เล่นคนอื่นเพื่อช่วยกันใน dungeon การออกต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์และท้าทายบอส ส่วนใครที่เป็นสาย community นะ เกมนี้ยังมีพวกของระบบการแต่งงาน เทศกาลและก็ปาร์ตี้เต้นรำต่างๆ แฟชั่นการแต่งตัวก็จัดเต็มกันแบบสุดๆครับ ส่วนงานภาพก็ถือว่าโอเคนะ บรรยากาศต่างๆ ให้อารมณ์นึกถึงเกม RO อยู่เหมือนกัน โดยรวมถือว่าสเปคค่อนข้างเบาและก็น่าเล่นอีกเกมนะครับสำหรับตัวเกมนี้ เกมถัดมา Dream Town Island เกมมือถือ tycoon ครับที่จะพาเราไปบริหารจัดการอยู่เลยครับ สร้างเมืองใหม่บนเกาะแห่งนี้ครับ เป็นหนึ่งเกมในเครือของ Kairosoft นะ ที่สำหรับค่ายนี้เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าในเรื่องของเกมที่เล่นแล้วเพลินมากๆครับ ใครที่เริ่มเล่นเนี่ยต้องเตรียมใจโดนดูดเวลาชีวิตกันได้เลย และอีกสิ่งหนึ่งของเกมในค่ายนี้ครับ จุดเด่นของเขาคืองานภาพกราฟิกที่จะมาสไตล์ pixel art นั่นเอง แต่ว่าคอนเทนต์ข้างในนั้นโคตรจะอัดแน่นกันจริงๆครับสำหรับ Dream Town Island นี้ครับ การเล่นของเขาเนี่ยจะให้เราสร้างชุมชน สร้างเมืองของเราให้เติบโตเพิ่มมากยิ่งขึ้น จุดเด่นคือเราเนี่ยจะได้เห็นการเติบโตของผู้คน ตั้งแต่หางานแต่งงานจนมีลูกครับ บอกได้ว่า detail เกมนี้ค่อนข้างเยอะครับ แฟนเกมแนวนี้เนี่ยไม่ควรพลาดครับ ถัดมาเป็นเกม KARDS นี่คือเกม CCG ครับหรือเกมการ์ดนั่นเองครับที่เคยเปิดให้บริการทางฝั่งของ PC มาก่อนนะโดยตัวเกมนั้นจะมาในมุมมองของสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับที่การ์ดแต่ละใบเนี่ยจะเป็นรูปแบบของอาวุธที่ใช้ในสงครามยุคนั้นกันเลยตั้งแต่ทหารรถถังเครื่องบินครับรวมไปถึงคำสั่งของนายพลต่างๆที่อ้างอิงเหมือนกับว่ามาจากของจริงกันเลยนะตัวเกมไม่ได้มีแค่ระบบต่อสู้เท่านั้นครับแต่ยังมีระบบของ craft การ์ดกันด้วยนะที่ทำให้กองทัพของเรานั้นจะมีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้นและแน่นอนว่าผู้เล่นสามารถนำการ์ดที่ไม่ได้ใช้แล้วมารีไซเคิลกันได้ครับซึ่งมันก็ยืดหยุ่นให้แก่ผู้เล่นหน้าเก่าและก็หน้าใหม่นะไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบกันจนเกินไปเป็นเกมใช้สมองครับไม่เหมาะแก่การเล่นชิวๆครับหากว่าชอบเกมใช้ความคิดเยอะๆลองดูเกมนี้แล้วกันครับ เกมต่อไป Grail Tale เกมมือถือ turn-based ครับที่จะมาสไตล์แฟนตาซีครับบวกกับกราฟิก 3D ให้อารมณ์ย้อนยุคนิดๆครับเกมนี้จะให้เราจัดทัพทีมตัวละครที่มาในธีมของเหล่าทวยเทพแต่ละตัวนั้นงานเนียบงานสวยเลย skill effect ค่อนข้างอลังการงานสร้างครับเกมนี้ต้องวางแผนนะต่อ combo ให้ดีครับหากลยุทธ์ตามรูปแบบการเล่นของตัวเองให้ได้ส่วนมากเกมสไตล์ turn-based มักจะมาในภาพอนิเมะครับแต่ว่างานภาพแบบนี้เนี่ยค่อนข้างหาได้ยากพอสมควรแม้ว่าจะเป็นเกมนอกกระแสนะแต่โดยรวมถือว่าน่าเล่นมากๆอีกเกมนึงครับ และก็มาถึงเกมสุดท้ายที่เปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Nitro Racing Manager ใครที่เป็นขาซิ่งครับลองดูเกมนี้กันสักหน่อยนะกับเกมมือถือแนวตั้งแข่งรถสุดมันครับที่เกมนี้อย่างที่บอกว่าเป็นแนวตั้งแต่ว่าความมันเนี่ยไม่แพ้กับเกมอื่นๆเลยตัวเกมจะให้เราเลือกรถสปอร์ตคู่ใจครับเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่นะภายในเกมก็จะมีสนามแข่งมากมายให้ประชันความเร็วกันแบบไม่ยั้งสามารถพุ่งชนรถคู่แข่งหรือใช้อาวุธ missile ยิงให้ดับไปเลยก็มีเหมือนกันครับส่วนตัวรถเนี่ยมีให้อัปเกรดแล้วก็มีของสะสมกันเพียบนะเป็นเกมเล่นเพลินๆเล่นสนุกได้ดีครับการแข่งขันเนี่ยไม่น่าเบื่อจนเกินไปใครที่อยากได้เกมไฟล์เล็กสเปคต่ำๆเนี่ยลองดูเกมนี้แล้วกันครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับทั้งหมด 10 เกมมือถือเปิดใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะครับใครที่อยากได้เกมมือถือแนวไหนหรืออยากให้แนะนำเกมอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ